สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ เราก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาดูบอนสีอีกหนึ่งชนิดที่น่าปลูกค่ะ นั่นก็คือบอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะ ถุงนี้กำลังจะส่งไปให้กับลูกค้าเช้าวันนี้นะคะ ลักษณะใบของเขานะคะ จะมีแบบนี้ใบอ่อนกับใบแก่ค่ะ นี่คือใบเริ่มแก่ขึ้นมาแล้วนะคะ หูทั้งสองข้างนะคะ สูงขึ้นนะคะ เส้นกระดูกตรงนี้จะเป็นสีชมพูเข้มค่ะ เห็นเด่นชัดแล้วก็ลักษณะเม็ดของเขานะคะ จะเป็นสีขาวบ้าง เป็นสีชมพูบ้างค่ะ อันนี้สีชมพู ส่วนด้านนี้เป็นสีขาวนะคะ รอบๆใบค่ะ ก็จะเรียบไม่มีลวดลายอะไรนะคะ แต่พอผ่านไปสักระยะค่ะ ใบเริ่มแก่แล้วนะ สี กระดูกก็จะเริ่มเบลอแล้วก็ บนใบเนี่ย เม็ดที่เคยเป็นสีขาวก็จะเริ่มเปลี่ยนสีนะคะ เป็น สีแบบนี้ แบบนี้ค่ะ นี่คือ ใบที่แก่แล้ว แต่เขาก็จะอยู่อย่างนี้กับเราไปอีกนานค่ะ ใบก็อย่างที่ท่านผู้ชมเห็นนะ ใหญ่มากค่ะ นี่คือหูข้างเดียวนะ นี่เลยสวยงาม ลักษณะใต้ใบ ใครอยากเห็นใต้ใบมั้งคะ ถ้าใต้ใบก็เป็นสีเขียวนวลนะ สะท้อนด้วยเส้นกระดูก ส่วนลำต้นก็จะเป็น กระถางนี้มี2ต้นนะ คือให้น้องเข้าไปค่ะ แล้วก็ลำต้นจะเป็นสีน้ำตาลนะคะ บอนเจ้ากรุงไกเซอร์พบเห็นง่ายแล้วก็ สวย ปลูกง่ายโตง่ายดูแลง่ายนะคะ ถือว่าสวยทีเดียวค่ะ และนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งบอนสีที่น่าปลูกนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ก็ พาท่านผู้ชมมาดูบอนสีเจ้ากรุงไกเซอร์ด้วยกันเพียงเท่านี้นะคะ จะส่งลูกค้าแล้วกระถางนี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้บ้างนะคะ ไว้โอกาสหน้าเราพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ